สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลสามและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ครูเบนนะคะจะมาทบทวนเกี่ยวกับวิชาภาษาไทยค่ะ ในเรื่องของการสะกดคำที่ประสมสระอิและสระอีค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องมารู้จักกับลักษณะของสระอิและสระอีกันก่อนค่ะว่ามีวิธีการเขียนอย่างไรนะคะ สระแรกนะคะคือสระอิค่ะ ที่อยู่ในก้อนเมฆสีฟ้านะคะเด็กๆ คือวิธีการเขียนสระอิค่ะ จะมีลักษณะที่เป็นเส้นแนวนอนนะคะ แล้วก็โค้งขึ้นด้านบนมาประกบกันแบบนี้ค่ะ นี่คือลักษณะของสระอินะคะเด็กๆต่อไปค่ะคือสระอีนะคะ สระอีจะเขียนคล้ายกับสระอิเลย แต่จะมีขีดตรงขึ้นไปด้านบนเล็กน้อยนะคะ ที่อยู่ในก้อนเมฆสีเขียวคือสระอีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคุณครูมีตัวอย่างคำค่ะ ที่ประสมสระอินั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างค่ะเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ และรอบต่อไปเราจะมาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ ถ้าเกิดพร้อมแล้วฟังดีๆนะคะ วิ อ่านว่า วอ อิ วิ บิ อ่านว่า บอ อิ บิ ฟังไปก่อนนะคะเด็กๆสิ อ่านว่า สอ อิ สิ จิ อ่านว่า จอ อิ จิ นิ อ่านว่า นอ อิ นิ มิ อ่านว่า มอ อิ มิ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ตัวอย่างคำที่ประสมด้วยสระอิที่คุณครูนำมาให้ออกเสียงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะให้เด็กๆเนี่ยอ่านตามคุณครูเบนทีละคำนะคะ วิ อ่านว่า วอ อิ วิ อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะ วอ อิ วิ เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะเด็กๆ บอ อิ บิ อ่านว่า บอ อิ บิ อ่านตามอีกครั้งนะคะ บอ อิ บิ เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะเด็กๆ สิ อ่านว่า สอ อิ สิ อีกครั้งนะคะ สอ อิ สิ เก่งมากเลยค่ะ จิ อ่านว่า จอ อิ จิ อีกครั้งนะคะ จอ อิ จิ เก่งมากเลยค่ะ นิ อ่านว่า นอ อิ นิ อีกครั้งนะคะ นอ อิ นิ เก่งมากเลยค่ะ มิ อ่านว่า มอ อิ มิ อ่านพร้อมคุณครูอีกครั้งนะคะ มอ อิ มิ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การออกเสียงคำที่ประสมด้วยสระอิ ไม่ยากเลยใช่ไหม เวลาว่างนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยทบทวนนะคะ สระพยัญชนะด้วย ตอนที่เราเปิดเทอมและเรามาเจอกันนะคะ เราจะได้ต่อยอดความรู้จากการที่เราเรียนออนไลน์ไปนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างคำที่ประสมด้วยสระอีค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองฟังนะคะว่าคำที่ผสมด้วยสระอีเนี่ย มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ เด็กๆฟังคุณครูอ่านให้ก่อนหนึ่งรอบนะคะ มี อ่านว่า มอ อี มี ดี อ่านว่า ดอ อี ดี ฝี อ่านว่า ฝอ อี ฝี นี อ่านว่า นอ อี นี สี อ่านว่า สอ อี สี ปี อ่านว่า ปอ อี ปี ต่อมานะคะ คุณครูจะให้เด็กๆอ่านตามคุณครูทีละคำนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วตั้งใจฟังดีๆนะคะเด็กๆ คำแรกกันเลยค่ะ มี อ่านว่า มอ อี มี ซ้ำอีกครั้งนะคะ มอ อี มี เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ ดี อ่านว่า ดอ อี ดี เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ซ้ำอีกครั้งนะคะ ดอ อี ดี เก่งมากเลยค่ะ คำต่อไปนะคะ ฝี อ่านว่า ฝอ อี ฝี ซ้ำอีกครั้งนะคะ ฝอ อี ฝี เก่งมากเลยค่ะ นี อ่านว่า นอ อี นี ซ้ำอีกครั้งนะคะ นอ อี นี เก่งมากเลยค่ะ สี อ่านว่า สอ อี สี ซ้ำอีกครั้งนะคะ สอ อี สี คำสุดท้ายของคำที่ประสมด้วยสระอีแล้วนะคะ ปี อ่านว่า ปอ อี ปี ซ้ำอีกครั้งนะคะเด็กๆ ปอ อี ปี เก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตัวอย่างคำที่ประสมด้วยสระอีที่คุณครูนำมาให้เด็กๆลองออกเสียง ออกเสียงยากกันไหมเอ่ย เวลาว่างนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้ด้วยนะ พยัญชนะสระที่เราได้เรียนรู้กันไปตั้งแต่คลิปแรกๆนะคะ จะทำให้เด็กๆเนี่ยทบทวนแล้วก็เตรียมความพร้อมก่อนเปิดเทอมได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆคุณครูมีใบงานนะคะ เพื่อทบทวนความรู้ในสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะ เกี่ยวกับคำที่ประสมด้วยสระอิและสระอีค่ะ ใบงานแรกนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามรอยปะตามที่กำหนด โดยจะมีทั้งสระอิและสระอีให้เด็กๆฝึกเขียนนะคะ เด็กๆจะจะได้จำลักษณะของสระอิและสระอีได้นะคะ ต่อไปค่ะใบงานที่สองนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามรอยปะตามที่กำหนดและตกแต่งให้สวยงามค่ะ เด็กๆเห็นตัวหนอนน้อยไหมคะ ในตัวของหนอนนะคะ จะมีคำที่ประสมด้วยสระอิและสระอีอยู่ค่ะ โดยให้เด็กๆพอเขียนตามรอยปะเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีตกแต่งหนอนของเด็กๆได้เลยค่ะ และดอกไม้นี่นะคะ เด็กๆสามารถตกแต่งให้สวยงามได้เลยค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปการสอนตอนต่อไปด้วยนะคะ ว่าจะมีอะไรที่เชื่อมโยงมาจากคลิปนี้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย